รักแต่ไม่กล้าบอกรักต้องทำยังไงอันนี้วัยรุ่นแน่นอนเลย
โอ๊ยวันนี้คำถามวัยรุ่นเยอะแสดงว่าเรายังพอมีความวัยรุ่นอยู่บ้าง
อ๋อ <laughs>
รักแต่ไม่กล้าบอกรักจะทำยังไงเรายังไม่ต้องรีบบอกรักก็ได้เธอเคยดูในแบบการ์ตูนญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
จะชอบมีแบบเทศกาลที่มันมีโอกาสให้ไปบอกรัก
อาๆๆๆ
บางทีการที่เราแบบอยู่ดีๆก็โพล่งสุ่มสี่สุ่มห้าไปเลยแบบว่าฉันรักเธอนะมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตกใจแล้วก็แทนที่จะประสบความสำเร็จอะอาจจะกลายเป็นห่างหายกันไปเลยเราลองดูก่อนว่าเรามีวิธีที่จะแบบพอให้เหมือนโยนหินถามทางแบบ
ค่ะ อื มๆๆๆ
ลองทอดสะพานไปนิดนึงดูซิว่าเขาจะข้ามกลับมาไหมหรือเขาทอดกลับมาไหมอะไรอย่างนี้ดูก่อนเช่น
ค่ะ
แสดงความห่วงใยให้เขารู้ว่าเราสนใจเขาเป็นพิเศษนะ มีการทักถามไถ่เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าเขาตอบสนองมายังไงถ้าเกิดว่าดูแบบคุยดีเราชวนไปทำอะไรที่มันเป็นพิเศษกว่าคนอื่นไปทำกิจกรรมอันนู้นอันนี้แบบจะไปดูหนังด้วยกันไหมอะไรไหมแล้วดูเขาแบบโอเคอย่างเงี้ย
อืม
ดูแนวโน้มว่าสิ่งที่เราพยายามแสดงออกไปให้รู้ว่าเฮ้ยฉันสนใจเธอมากกว่าปกติฉันพยายามเอาใจใส่เธอมากกว่าปกติแล้วเขาก็ดูมีการตอบสนองที่น่าจะเป็นบวกกลับมาแล้วก็ค่อยหา โอกาสที่มันจะอาจจะเป็นวันสำคัญเช่นวันเกิดของเขาวันเกิดของเราชวนเขามางานวันเกิดหรือว่า เนื่องในวันแม่แห่งชาติอะไรก็ได้ที่มันเป็นวันพิเศษอะ
ค่ะ
ให้มันดูแบบมี special ที่อาจจะได้มีสถานการณ์ที่เราโยนหินถามทางมาแล้วดูแนวโน้มแล้วว่ามันน่าจะ work ก็ค่อยบอกเขาไปว่า เรารู้สึกดีกับเธอมากกว่าเพื่อนนะแบบเราแบบจะเป็นแฟนกันได้ไหมอะไรก็ว่าไปไงก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยมั่นใจไม่กล้าบอกอะคืออันดับแรกบางทีมันอาจจะไม่เคยถามทางมาก่อนไม่ได้มั่นใจว่ามันจะยังไง
อืม <chuckles> ค่ะ
กับสองอีกอันนึงก็มักจะเจอในกลุ่มคนที่ขี้อายอาจจะแบบยังไม่มั่นใจในตัวเองกลัวว่าแบบเอ๊ะเราจะดีพอหรือเปล่าบอกไปแล้วเขาจะรักเราไหม
อา
ถ้าสมมติว่ามันเป็นสาเหตุจากอันหลังที่เราเกิดมาจากความไม่มั่นใจในตัวเองอะให้ตัดทิ้งไปได้เลยให้พยายามมองกระจกทุกเช้าบอกตัวเองทุกวันว่าเรามีข้อดีอะไร
อืม
คนทุกคนมีข้อดีอยู่แล้วแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งอย่าง
ค่ะ
เล่นเกมเก่งวาดรูปเก่งยิ้มเก่งหัวเราะเก่งไปมันตลกเก่งหรืออะไรก็ได้
ค่ะ
ให้หาข้อดีของตัวเองให้เจอแล้วก็พูดเขาเรียกว่าให้กำลังใจให้ความมั่นใจแบบบิวความมั่นใจของตัวเองอะค่ะ
อืม
นะเพราะว่าพี่อยากให้น้องๆมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเป็นใครบนโลกใบนี้ก็ตามน้องๆมีข้อดี
อืม
ที่ควรค่าต่อการที่คนจะรัก แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความไม่มั่นใจว่าบอกไปแล้วเขาจะรักเราหรือเปล่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็รักตัวเองแหละ
ค่ะ
แล้วก็ พอมั่นใจปุ๊บอะแล้วโยนหินถามทางแล้วดูแนวโน้มว่ามันน่าจะ work อะก็ลองหาโอกาสแล้วก็บอกรักเขาไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่บอกวันนี้เราเก็บไว้เหมือนในหนังไปดูในหนังใช่ไหมอาจจะผ่านไปอีก10ปี20ปีก็
ค่ะ อืม
ถึงตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าเสียดายจังทำไมไม่บอกไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เราต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ ได้ทำในวันนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ
ต้องลองความรักมันไม่มีผิดไม่มีถูกลูก
<chuckles> ค่ะ
มันเป็นกระบวนการในการเติบโตของเราอย่างหนึ่งมันอาจจะมีประสบความสำเร็จบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแต่บางทีเป็นแฟนกันไปแล้วก็จะเห็นเหมือนที่พี่ๆคนอื่นมาถามในชูรักชูรสอ่ะ
อืมๆๆ ค่ะ
พอเป็นแฟนกันแล้วมันก็จะมีปัญหาแบบอื่น แล้วพอแต่งงานไปแล้วมันก็จะมีปัญหาอีกแบบนึง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ happy ending เหมือนในเทพนิยายตลอดเวลา มันเป็นกระบวนการในการที่เราจะเติบโตทำความเข้าใจตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร